สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้บักกุ้งก็สิพามาสมบรรยากาศตอนเอาเสาขึ้นพี่น้องตอนยอ่อเสายอย่างของเฮียอ้นพี่น้องเวลาตั้งเสาใหม่เนาะตั้งเสากอาว่ามืองามยามดีพี่น้องมื่อนี้ก็เลยยอ่อเสาตั้งเสาแล้วก็เฮ็ดพิธีพี่น้องตามฮิตของประเพณีแล้วก็บักกุ้งใชม,มาพามาเบิ่งบรรยากาศตอน เห็ดอยูครัวกินพี่น้องอะไรกันย่อเสาย่ออย่างอะไรพี่น้องเห็ดอยูครัวกินตามเป็นความประเพณีให้ให้ผู้ใหญ่ผู้แก่ที่เพิ่นมาเห็ดพิธีให้แล้วก็เห็ดให้อาจารย์ที่เพิ่นมาสูตรมาเห็ดพนะิธีให้แล้วเพื่องเนาะสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุทุกคนนะสบายดีกาแล้วมะไรเพี่นขขน้องกาตั้งเสา ตั้งสองเสาพี่น้องตามฮิตคอมเพนี้ฝรันงสบายดีแม่น้อยสำหรับคลิปนี้ก็บบอกกุ้งมาพากัาานเพี่น้องได้มาพากเสียงครับเพราะว่าค้างเงื่อนเพื่อนเปิดเพลงดังพี่น้องก็เลยบอกกุ้งมาพากเสียงคับพิชภาพอะไรก็ขอโทษขออภัยนาเด้อพี่น้องก็ตั้งเสาแล้วเลยพี่น้องก็ตั้งสองเสาแล้วก็ยังยังอีกพี่น้องบอกกุ้งก็สกับมนันเลยพี่น้องก็เตรียม ซอยเวียกเอ้ยอ้นแล้วล <are> ่ะก <laughs> <festivals S 2> ็เตรียมกลับจะไหนเพี่น้องอยู่ลายมือก็บม่ได้พี่น้องคินห่อน้องอันนนทางกับเพื่อนนะจักหน่อยได้เพี่น้องเพราะว่าเป็นทางใหม่เพื่อนหากระปูดินลพ้นตกพี่น้องวันนี้อันนี้ก็เตรียมเครื่องเตรียมของเห็ดกินพี่น้องกาได้หลายคนนะพี่น้องสาวนางใหญ่ก็มาซอยพี่น้องหลายคนซอยกันแล้วไว้แม่เท้าอันนี้แม่เท้าบอรกุ้งทั้งสองได้เพี่น้อง ไป่ท้าเพิ่นกันมาคำคุณเฮือนใหม่กะทางฝั่งนี่กะเตรียมเห็ดอยู่เห็ดกินเลยพี่น้องมัเน,นี้ยกับ้อนี้สิเห็ดเมนูหยังแหน่นะเพิ่นว่าเห็ดนี่กินเพิ่นว่าสิเห็ดลาบพี่น้องเห็ดลาบกับต้มลาบกะนอนเพียรอะไรพี่น้องเป็นลาบสุกลาบดิบหลายคนสอยกันแล้วไว้อยู่พี่น้องอ๋อพี่น้องสอยกันคนละไม้คนละมืออันนี้แม่น้อยเพิ่นกำลังจิเห็ดกำลังลวก อะไรพี่น้องลวกเขาเึ้นอย่างคันนาเนาะคันนาพ่อสาวนางใหญ่เพี่นกำลังซอยเส้นพี่น้องซอยเส้นสบายดีน้องนัดเพี่นกำลังมาซอยซอยซอยกันซอยเส้นจะเห็ดนอนเพี้ย ع, พี่น้องเห็ดมาเพี้ยนยั่นแหละคันนาที่แม่น้อยลวกไว้กี่นี่แหละเขามาคูดออกมาลูบออกถา้าเขาลวกแล้วมันฉีออกง่ายพี่น้องลูบๆก็ออกนะ คันเทาบุลูออกเลยว่ขูดกับบุออกเลยพี่น้องน้องนัดตำหัวขาน้องนัดสบายยี่รอบสองแล้วผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขอขอภัออยนั่นพี่น้องหลายๆเด้อนี่คือสิ้นและกาขั้นหน้าเป็นอะไรพี่น้อง,องเฮามเสียหาน่ะอันนี้สร้างเพื่อนพักพร พอเ่ากับแม่เ่ากำลังกันอะไรพี่น้องกำลังลมกันปรึกษาเรื่อเนาะเอาพื้นหอวแฟนอะไรเพี่น้องตามภาษาเห็นได้พอเ่ามาคำคุ้นพี่น้องพอเ่าเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นเป็นอาจารย์เปล่าเปล่าวันนี้ไปหาเพิ่นเพิ่นกันเลยมาเห็นอะไรเพี่น้องมาเห็ดตอนแรกเลยวันนี้เพื่อนก็มาปลูกแขนเฮือนให้ปลูกเสาเฮือนไอ้อ้นกำลังเตรียม ใบมะกรูดใบกีโหดเลยพี่น้องใส่ต้มอันนี้ก็เป็นผักพี่น้องมีผักคะเมกแล้วก็มะเขือเนาะแล้วก็บผักกาดพี่น้องผักกาดหน้าเขาน้องนัดกับพ่อสาวหลังใหญ่กหลังซอยเส้นพี่น้องซอยกันเพราะว่าการเริ่มสวยเตี่อเลยพี่น้องตอนนี้ยานพระเทวพยาเขา่าเนาะยานอาจารย์พนยาเขา่า ไปอ้นทามอพดิพี่น้องต้มน้ำเลยพ่น้องามอพดถามอพดเห็นน้ำต้มพี่น้องเห็นน้ำต้มน้ำสดหลายคนพี่น้องซอยกันผู้หนึ่งเห็นเน้หนึ่งผู้หนึ่งไปเห็น้หนึ่งน้องมันก็แล้วไงพี่น้องเลยความสามัคคีเห็นอย่างกันเห็นได้พี่น้องซอยกันคนละไม้คนละมือกาอยากสุลมุนนะจักหน่อยพี่น้องื้นนี้เปลี่ยนกันเห็ดใสกันเนาะ อันผืนหนึ่งเห็ดยางนึง่งผืนหนึ่งกับเห็ดยางนึงเนี่ยเอออ่อนกำลังล่างพวกใส่พี่น้องพวกใส่แล้วก็อันนั้นปอดสีต้มเลยพี่น้องต,ต้นเห็ดต้มเห็ดน้ำสดอะไรพี่น้องเป็นไสอ่อนกับปอดที่ต้มน้ำแล้วพี่น้องน้ำยำทันผลทาน้ำผลอะไรพี่น้อนจึงจะเอาใส่กับปอดลงตอนนี้ก็ซอ,ซอยซอยสิ้นเห็ดอันนั้นพี่น้องเห็ดห,ห,ห,หมาเพี้ยรหรือว่าลาบบ้านเฮานั่นแหละ นอนเพียเนาะหรือว่าเอิ้นอย่างหนึ่งก็นอนเพียอันนี้ปอดเนเพื่อนซอยเห็ดน้ำต้มซอยเห็นต้มเด้่เพื่อนน้องปอดกับใส่เนี่ยซอยเห็ดน้ำต้มเพื่อนน้องน้ำสดเนาะกะนี่แม่นางไงมาตำหัวหัวข่าให้เพื่อนน้องน้องนัดเพื่อนไปเห็ดอย่างอื่นแทนแบ่ยนกันเห็ดล้างผักหมี่ซีซอเลยเพื่อนน้องไปเลย เช้าเนี่ยสาวอ้นไปตลาดทางด้านนะครับสาพป่ะกาศทากินข้าวกินน้ำพี่น้องพักผ่อนกินข้าวกินน้ำไดแล้วล่ะก็ลงมือเห็ดต่อพี่น้องย่อสาวต่อสำหรับคลิปนี้กับบกุ้งภาคเกือบทั้งมืดเลยพี่น้องก็ขอโทษขออภัยน้ำถาวาผิดพลาดประการใดโนว่าผิดว่าผ่านหมดเลก็ขอโทษขอไปเนี่ยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อคลิปนี้มันได้ภาคเอาเสียงค้างให้มันดังพี่น้องดังหลาย สา่งเสียงเพลงก็เลยมาพาัก่ะพี่น้องตอนนี้กลังสีเห็ดลาบพี่น้องเด็ดพักเห็ดลาบเห็ดนอนเพี้ยรนันร่นเลยอย่างหนึ่งตอนนี้ด้านนี้ก็สร้างเพค่งกรารมาเบิ่งเลยพี่น้องจะเอาเสาได้ขึ้นก่อนแล้วแบบน,นี้อันนี้ก้อนอิฐพี่น้องดินบล็อกอะไรพอดีหนึ่งพันก้อนเต็มพี่น้องเพิ่งมาส่งครบแล้วเต็มจํานวนกสร้างโคร,กรงการเบิ่งแล้วจะเอาเสาได้ขึ้นมันจึงบอดด์เบกกีกะกันพี่น้อง เมื่อคืนีนฝนตกน้ำเต็มคุ้มไปเอยสร้างกระเมอเอม่ยอีกวะนี่ได้สานำมาออจากคุ้มมาทุกคุ้มเลยน,นี่นกำลังเตรียมทรายพี่น้องสีผสมปูนเ่นสีเทเสาเลยวพี่น้องวันนี้ปูนเป็นป,นป,นปูนแดงนะเพี่น้องนะนเตรียมเทแล้ววันนี้เทเทเสาเลยแล้ว,ลวมันจึงบอน,นั้นดิมันยะมันล่มแล้วพี่น้องเพราะว่าหน้าฝนช่วงนี้ดินยุบ ด้านนี้ก็กําลังเก็บผักเก็บเมลอะไรเพี่น้องจัดจานแล้วบ้นนี้จัดจานนะบ้านนี้เนาะเป็นจานพักพี่น้องกินกับลาบนั่นแหละพี่น้องก็มีหลายหลายอย่างพี่น้องพักรวมกําลังลาบไอไอน้นเพิ่งกําลังลาบเห็นนอนเพี้ยไอ้อ้นเห็ดเลยรับรองเลยพีนพ่น้องไอซสิมื้อดีเพี่น้องไปกินกะติดใจน,นะ นอนเพียกาดใส่ลาบลาบนี่ใส่ตับเพื่นน้องตับเนี่ยฝุ่นขวัวให้มันเพิ่นไปลวกมาให้มันสุกจักหน่อยให้มันสุกสำราเพราะว่าตับมันฉิกเขานี่กาใส่คันหน้าครับไปเพื่นน้องคนนี้มันเข้ากันต่อไปไปเนาะตัวเบากุ้งในกาน้ำลายแตกนะเพะื่อนน้องเห็<笑><笑> <c oughs> นของกินว่าได้แล้วเบากุ้งนี่น,น้ำลายไหลลงล้นซอยกันหลายคน ไอ้อุ่นพนว่าพนอยากลาบเองเพราะว่าพนอยากเห็ดเองนะพี่น้องเนาะเป็นงานพนเพ,นพนราะอลาบนี่มีความหมายดีพี่น้องพานำพาลาบพาโชคมาหาพี่น้องเห็ดลาบนี่กะปกติเราทุกงานนี้มันจะมีลาบพี่อนน้องเพราะว่าลาบนี่มีความหมายเด้ถือมาเนาะต่าตาข้าวพอข้าแม่พอนี่พี่พน้องตามมิตรของประเพณีมีโชคมีลาบเห็ุลาบงานใดกันไออุ่นโซชิมเนาะงานนี้ รับรองเลยพี่น้องแซ่บหอบปกุ้งเคยกินชิมือไอ้อ,อ้นมาหลายแถ่อะไรพี่น้องไประเทศอยังกันแซบเฮ้สั่งคนชิมน้ำนะฮอ้นมาจ้ะบ่ได้เลยพี่น้องบลกุลงก้งน้ำลายไหลแล้วทั้งนี้จะจ้างจักหน่อย,อยนะสั่งว่าจ้างจัก,กหน่อยแล้วคาบริษาทเพชรน,นะ อามกเพชษใสเพี่น้องเขาขั่แล้วก็เกลือน้อยนึงเพื่นอน้องอ่าท้รสศาสตรรับรบองจัดจ้านเลยพี่น้องวันนี้คนๆเนี้มันเข่ากันเพื่น้องให้มันเขาเนี่ยเขาหนังแม่หน่อยมัหงวมซิมนำ้ำโม่แซ่แบๆอะ่ะยกปูวให้เลยเพื่น้องเลยแล้วเด้อเพื่น้องวันนี้ลาบหรือว่านอนเพี้ยอะไรเพื่น้อง ด้านนี้จะเป็นลาบซุกไปเนองอันนี้ลาบดิบไปเนองแล้วแต่คนหมักเนะาะมักกินซุกก็กินซุกกินดิบก็กินดิบดอันนี้ผักไปเนองผักมีสีซอหลายอย่างไปเนองเป็นผักรวมเอ้าแล้ว,ลวอะไรไปเนาะวันนี้เฮ <c oughs> ้ยลาไปก่อนเด้อเพื่อน้องเด้อสบายดีเพื่อน้องสบายดีเพื่อน้องเมื่อสุขสุขคนอันสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่เพื่อน้องทางไลน์เด้อ บอกกุ้งนะภาคเสียงเอาพี่น้องขางเงอนเพื่อนเปิดเพลงเปิดเพลงดังก็เลยบอดด์น,น,นั่นเานาะเพ่น้องก็เลยตัดเสียงออกเพน้องก็เลยเามาภาคใสพ่พิษพลาดมาเลยก็ขอโทษขอไปในฟิชีหลายๆเด้อก็มันมีเสียงบอกกุ้งก็เลยตัดเสียงออกแล้วก็มาภาคตัดตหลังพี่น้องมาภาคเอาทีหลังอันนี้ก็มาภาคเสียงอยู่แคมป์ป่าเพ่น้องยอยู่ข้างน้องพอวันนี่แหลกะก็เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนี่พน้องเด้อนนขอบคุณถูกกำลังใจถูกเม่นเด้อ ขอบคุณที่รับสมสองกุ้งบ่าวเล่าน้องอนลนเพ่น้องหักแพงกันไปโดนโดนเด่นพี่น้องเด้ย,ดยมาเป็นกับครเดียวกันพี่น้องอ่ะสำหรับกิ่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะพพ่น้องเนาะสบ,บายดีพี่น้องบาย